สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าขนมอะไรนะตัวเอง
ขนมอะไรคะ
เขาเรียกว่านุ่นเขาเรียกว่าขนมอะไรอ่ะ
ขนมอะไรอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศจะเอาไป วิธีการทำเห็นไหม ขนมอะไรอ่ะเนี้ย
เขาก็จับถ่ายวิดีโอถาม
อร่อยไหมตัวเองอันนี้มาด้วยกัน
ไม่ออกอ่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อยครับอร่อย
สุดยอดค่ะ สุดยอด
สังเกตปากทุกคน มีไอ
ค่ะเหรอ
อันนี้คือไอร้อน ไอร้อนหรือไอหนาวก็ไม่รู้
ไอหนาวมากค่ะ หนาวสุดๆเลย
อันนี้ที่เกาะ
ก่อนนามิค่ะ
นามิ
เกาะนามินะคะ
นามินามิซอนนามิโซนามิอะไรนะ
แถวนี้เขาเรียกว่านามิโซ
ใครอยากมาได้นามิ
นามิ
อะไรนะ
นามิตัง
คือพยายามให้เขาเห็นคือจะไม่ซื้อแกจะขอกินฟรีก็เลยมาดูเขาปิ้ง <laughs> อร่อยมากๆเขาบอกมาต้องกินให้ได้ จริงๆนะ